นี่เป็นราศีมิถุน ราศีมิถุนในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด MALI TAROT แม่หมอพลังบวก คนเดิมค่ะ เป็นช่องพลังงานบวกที่ส่งให้ท่านผู้ชม ทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกท่าน ดวงนี้เป็นดวงแบบโดยรวมที่เราพยากรณ์ อาจไม่ตรงทุกเรื่องกับทุกคนได้ หรือ บางครั้งอาจไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะเป็นดวงแบบโดยรวม การเช็คดวงส่วนตัวจะตรงที่สุดค่ะ ตอนนี้ใครติดตามช่อง MALI TAROT อยู่ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ทำลงทุกเดือนทุกราศี ท่านผู้ชมจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้ากดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมด จะเห็นคลิปใหม่ๆที่ทำลงทุกเดือน ไม่อย่างนั้นอาจจะพลาดคลิปใหม่ๆ หรือมองไม่เห็นคลิปใหม่ๆได้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ ติดตามทุกครั้งที่ได้ทำคลิปลงทุกๆเดือน ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆค่ะ ราศีมิถุน ราศีมิถุน ราศีมิถุนเป็น Strength ค่ะ เป็น Strength เดือนนี้ ราศีมิถุน ทำสิ่งใด คิดการสิ่งใดก็จะสำเร็จ ก็จะสมหวัง สมหวังนะคะ Strength เป็นผู้นำ เป็นคนที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นการสอบการแข่งขัน การทำงานจะได้รับความสำเร็จทุกเรื่อง การเดินทางไกลก็มีความสำเร็จ The Chariot การเดินทาง อ่ะมันมีมิถุนบางท่านที่มีเกณฑ์การเดินทางไกล เดินทางไปต่างประเทศ มีความสำเร็จ มี สิ่งที่ดีรออยู่ปลายทาง ราศีมิถุนในบางท่าน มีเกณฑ์ซื้อยวดยานพาหนะใหม่ด้วยในเดือนกันยา ได้รถใหม่ Nine of Wands อัศวิน เดือนนี้เดินทางเก่งนะราศีมิถุน สิบดาบ สิบดาบ ในอดีตนะ ในอดีตในครั้งที่ผ่านมา สิบดาบอาจมีเกณฑ์การผิดหวัง มีเกณฑ์การสิ้นหวังก็ได้ อันนี้หมายถึงในอดีตที่ผ่านมา ผิดหวัง สิ้นหวัง ความรักไม่ดี การงานไม่ดี โชคชะตาไม่ดีนะ สิบดาบ แต่ณตอนนี้มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว ใครที่เผชิญเรื่องราวที่มันทำร้ายจิตใจนะคะ ทำร้ายจิตใจ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม สำหรับราศีมิถุน ตอนนี้ดวงชะตาหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว สิบดาบอาจเป็นเรื่องที่แบบ การเจ็บป่วยก็ได้ เกี่ยวกับการเจ็บป่วยก็ได้ที่แบบอาจจะป่วยหนักๆมา หรือคิดว่าจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าดวงชะตามันจะไม่เปลี่ยน มันจะไม่ดี แต่ว่าดวงชะตาเนี่ยนะคะ มันมีขึ้นมีลง ไม่ว่าของใครก็ตามนะ มันมีขึ้นมีลง แล้วดวงชะตาเวลาที่มันหมดเคราะห์หมดโศกอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นับจากนี้ราศีมิถุนไม่ว่าคุณจะลงมือทำการสิ่งใด คุณจะได้รับความสำเร็จ จะได้รับความสมหวัง ดวงชะตาจะพลิก ดวงชะตาจะพลิก เป็นการเปิดทาง เวลาเราชดใช้กรรม ชดใช้อุปสรรค สิ่งต่างๆมันได้ผ่านไปแล้วเนี่ย ขอให้จำเอาไว้เป็นบทเรียน ขอให้มีสติในทุกย่างก้าวในการดำเนินชีวิต ในการทำงาน ในการใช้ชีวิต บางท่านอาจจะใช้ชีวิตแบบไม่ได้เลวร้ายนะ แต่อาจไม่ได้ดูแลสุขภาพอย่างนี้ ยกตัวอย่างนะคะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานต่อในขณะที่สุขภาพทรุดโทรมหรือป่วยหนักเอา เอาได้ง่ายๆ ก็มันก็จะเป็นบทเรียนที่ว่า นับจากนี้ หากอยากทำงานแบบมีประสิทธิภาพ ก็ต้องรักษาดูแลร่างกายให้ดี อย่าให้ป่วยค่ะ อย่าให้ป่วย อย่าให้ร่างกายอ่อนแอ เพราะว่าตอนนี้คือเดือนกันยา กันยายนนี้เนี่ย จะมีโชคใหญ่ จะมีหน้าที่การงานใหม่ๆ ที่ทำให้ราศีมิถุนได้รับโชค ได้รับการเงิน อืม ดวงดี ดวงดี ดวงพอหมดเคราะห์ไปแล้วจะดีมาก อืม เคยต่ำสุดมาแล้วก็จะ จะเปลี่ยนเป็นสูงสุด อย่างนี้นะ สำหรับราศีมิถุน มีคิงเหรียญค่ะ King of Pentacles จากนี้จากนี้การเงินจะดี งานก็เป็นแปดไม้ ไม่ต้องคร่ำครวญหรือว่าเสียใจในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว รีบ รีบจัดการชีวิต รีบวางแผนการทำงาน รีบลงมือ รีบลงมือเลย อืม รีบลงมือทำงาน ตอนนี้การติดต่อ เรื่องของงาน ผลงาน ผลงานของราศีมิถุนจะโดดเด่นมาก Queen of Swords จะได้เป็นผู้นำ จะได้เป็นผู้บริหาร คุณจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง คุณจะกลับมามีทรัพย์สินเงินทองอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมารวย จะกลับมารวยหลังจากที่ราศีมิถุนในบางท่านในอดีต เคยหมดเนื้อหมดตัวมาก่อน อืม พอมันสิ้นเคราะห์หมดเคราะห์หมดโศก ดวงชะตาก็จะหยิบจับเงินล้านอีกนะ ไพ่เป็นการให้โอกาสจัดเมน คนเราล้มแล้วมันลุกขึ้นได้ ล้มแล้วลุกขึ้นได้นะ จัดเมน เทวดาเปิดทาง คุณดวงดีมากที่แค่ล้ม แค่พลาด แต่ไม่ถึงกับ ถึงกับชีวิต ถึงกับจะต้องมีการเอาชีวิต อย่างเงี้ย มันไม่ถึงกับเหมือนกับการสิ้นอายุไขอะไรอย่างนี้นะ เราแค่พลาด เราแค่เดินทางผิด หรือเราแบบผิด ผิดที่แบบไปลงทุนหรือว่าไปลงมือไปทำงานกับอะไรที่มันไม่ใช่ทางของเรา บางครั้งเนี่ย เรากำลังทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ทางของเราก็เป็นได้ เมื่อเราเจอพรสวรรค์ เมื่อเราเจอความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะตนของเราจริงๆอ่ะ ดวงชะตาชีวิตมันจะพลิกผัน มันจะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้ราศีมิถุนจะเป็นราศีที่เป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีหยิบจับเงินล้าน จัดเมน ดวงมีเกณฑ์การเสี่ยงโชคด้วยสำหรับราศีมิถุน นับจากนี้ไม่มีดวงอุบัติเหตุ ขอให้รักษาสุขภาพในการทำงาน ขอให้มีพลังงานในในการทำงาน เดอะสตาร์ คุณจะมีงานใหม่ คุณจะมีงานใหม่ที่ไฉไล งานที่จะทำให้คุณมีชื่อเสียง คุณเหมือนแมวเก้าชีวิต ราศีมิถุน ประเภทแบบฆ่าไม่ตาย อืม ดวงเหมือนแมวเก้าชีวิต เหมือนกับจะจบแต่ไม่จบ เหมือนกับจะพลาดแต่กลับมีคนมาพยุง แต่กลับมีคนมีอำนาจ มี มีวาสนามา มาช่วยเหลือคุณ กลับมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแบบไม่น่าเชื่อ ดวงของคนบางคนเนี่ย บางทีมันเป็นลักษณะแบบ เหมือนจะแบบว่าไม่รอดเนี่ยเหมือนจะไม่รอดแต่กลับมามีชื่อเสียง กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม กลับมารวยกว่าเดิม ดวงชะตาคนเราเนี่ยพอล้มแล้วมันข้ามไม่ได้ ล้มแล้วซ้ำไม่ได้จริงๆบางทีเนี่ยมันเป็นดวงชะตาเฉพาะตัวเฉพาะบุคคล เนี่ย The Hierophant ขอให้ราศีมิถุนที่ดวงชะตาพลิกผันดวงชะตาเปลี่ยนแปลงให้กลับมา เอ่อถือศีลสวดมนต์ภาวนาจะทำให้บารมีของคุณเพิ่มมากขึ้นการทำบุญทำทานจะทำให้คุณมีบุญมีบารมีมีวาสนาเพิ่มมากขึ้นดวงชะตานี้ทำบุญทำทานแล้วดี ดวงชะตานี้ในช่วงของเดือนกันยาขอให้ถือศีลสวดมนต์ภาวนา จะทำให้เทวดาเปิดทางทำอะไรแล้วก็จะไม่มีอะไรมาขวางทำอะไรแล้วจะมีแต่คนสนับสนุนจะมีคนคอย อุปถัมภ์ตลอดเวลา จะมีคนที่มีบารมีสูงส่งมากๆเลย มาคอยช่วยเหลือคุณ นะราศีมิถุนดวงนี้ยังไม่หมดหวังดวงนี้ยังไม่สิ้นหวัง อุปสรรคศัตรูมันได้ผ่านไปมันได้จบไป เดือนนี้ไม่มีศัตรูในเดือนกันยาสำหรับราศีมิถุน ไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลยศัตรูไม่สามารถที่จะมีอำนาจเหนือกว่าคุณได้เดือนนี้ในเดือนกันยายนศัตรูจะอ่อนแรงลง ศัตรูจะอ่อนกำลังลง ศัตรูไม่มีอำนาจพอที่จะแตะราศีมิถุนได้ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งมีผู้มีวาสนา มีบุญ มาปกป้องคุณอยู่สำหรับราศีมิถุนดวงชะตาค้าขายดีทำกิจการทำงาน จะมีคนสนับสนุน จะได้งานที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวของคุณด้วยราศีมิถุน ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ผลงานจะเป็นเครดิต การงานจะทำให้คุณมีความโดดเด่น เวลาที่คุณปรากฏกายเวลาที่คุณ ไปร่วมงานเวลาที่คุณออกงาน ชื่อเสียงของคุณนะชื่อเสียง จะมีชื่อเสียงจะมีผลงาน ตอนนี้ให้เร่งเลยนะให้เร่งงานเลยให้เร่งทำให้มันดีที่สุด ตรงไหนที่มันผิดพลาดตรงไหนที่มันควรแก้ไขก็ขอให้รีบแก้ไขซะ ตอนนี้ผลงานของคุณจะเด่นจะปังมากเลยสำหรับราศีมิถุน งานจะมีงาน งานที่ดี ดีกว่าเดิมได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม จะได้หยิบจับงานหลายอย่าง ราศีมิถุนนะจะได้หยิบจับงานหลายอย่าง จะโชคดี คือคำว่าโชคดีนี่นำ รวยก็นำ บางทีการกลับมาครั้งนี้จะทำให้คุณก้าวกระโดด อยู่ดีๆก็รวยกว่าเพื่อนซะงั้น อยู่ดีๆก็เป็นมหาเศรษฐีซะงั้น การกลับมาครั้งนี้จะเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของราศีมิถุนค่ะ ดวงไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีเรื่องราวที่ไม่ดี แม่หมอจะอ่านแต่เรื่องที่ดีนะสำหรับราศีมิถุนส่วนใหญ่เลยนะ เดือนนี้จะได้เก็บเงินเก็บทอง และในโอกาสไม่นาน จะได้ซื้อทั้งรถ จะได้ซื้อทั้งบ้าน สิ่งใดที่คุณปรารถนาที่คุณอยากจะได้ คุณจะได้ คุณจะได้ คุณจะมีความมั่งคั่งในชีวิตสำหรับราศีมิถุน ในเรื่องของสุขภาพ ก็อย่างที่บอกในเมื่อมัน มันดีขึ้น เกณฑ์ในความเจ็บป่วยแบบหนักๆมันผ่านไปแล้วค่ะ สิบดาบ ก็หันมาออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลในเรื่องของการรับประทานอาหาร อย่ารับประทานอาหารที่มันเป็นของแปลกของแสลง ที่มันทานไปแล้วทำร้ายร่างกาย ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม ก็ขอให้เลือกทานรับประทานอาหารที่มันบำรุงร่างกายจะดีกว่า ทานอาหารที่มันปรุงสุกปรุงใหม่ เป็นผักเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ได้อะที่แบบไม่ใช่ของแสลงของสุกๆดิบๆอะไรอย่างนี้ จะทำให้ร่างกายคุณดีมากเลย มีพลังในการทำงานสูงมาก ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักราศีมิถุน เรื่องอดีตมันจบไปแล้วในเรื่องความรักที่ไม่ดี เฉพาะผู้ที่เจอความรักที่ไม่ดีนะ ส่วนใครที่ความรักดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ความรักก็จะดี อ่า หมายถึงว่าจะมีคู่ครองที่ดีไปตลอดชีวิต ส่วนใครที่ในอดีตสำหรับราศีมิถุน โดนหลอก คบซ้อน มีปัญหาถูกทิ้ง ถูกเท ความรักไม่สมหวัง นับจากนี้คุณจะมีเกณฑ์มีความรักที่เปลี่ยนแปลงชนิดที่แบบคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณจะพบคู่แท้มันหมดเวลาของคนที่เป็นคู่กรรมคู่เวรแล้ว คุณจะพบคู่แท้ที่เข้ามาในชีวิต เป็น The Chariot เป็นความรักทางไกลได้ เป็นความรักกับคนใหม่ คู่ชีวิตคู่ครองคนใหม่ ที่เป็นแปดไม้ พบเจอจากการทำงานการเดินทาง เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออ่อนวัยกว่า และอีกทีก็คืออายุมากกว่ามากๆ แต่เป็นคนที่มั่นคงมากๆ เป็นคนที่มีชีวิตที่มั่นคง มีทรัพย์สินเงินทอง มีหน้าที่การงานเป็นหลักเป็นแหล่ง ดวงชะตาราศีมิถุนจะได้แต่งงานนะจ๊ะ ดวงชะตาราศีมิถุนจะได้คู่ครองที่ดีและจะได้แต่งงาน อืม จะได้เนี่ยค่ะ คิงเหรียญเป็นคู่ครอง จะมีการแต่งงานนะ Judgment Queen of Swords เขาจะดูแลคุณดีมาก ความรักของราศีมิถุนเมื่อมันถึงเวลาเดินทางมาถึงการเจอคู่แท้ คุณจะได้แต่งงานอย่างไม่มีข้อแม้เลย The Hierophant จะถูกต้องตามประเพณี จะเจอคนรักคู่ครองที่จริงจังกับชีวิตมากๆ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณหรือในผู้ชายนะ ถ้าในผู้ชายคุณจะเจอแม่บ้านแม่เรือนหรือเป็นผู้หญิงทำงานเก่ง คือจะเจอผู้หญิงที่เพียบพร้อมในการที่เป็นคู่ครองเป็นภรรยาของผู้ชายในราศีมิถุน ดวงเรื่องความรักดี ไพ่เกณฑ์การแต่งงานมันเกิดขึ้นสำหรับราศีมิถุนนะ ไพ่เกณฑ์การแต่งงานมันเกิดขึ้น เนี่ยจะเจอคู่ที่เหมาะสม เป็นคู่ชีวิตต่อตัวราศีมิถุน ใครที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้ว มีเกณฑ์มีบุตรสมใจ ยิ่งมีบุตรชีวิตยิ่งมั่งคั่งสำหรับราศีมิถุน นี่คือพลังงานของราศีมิถุนในเดือนกันยา พลังงานของราศีมิถุนในเดือนกันยา ขอบพระคุณทุกซับทุกเม้นทุกการติดตาม ขอให้ราศีมิถุนโชคดีเรื่องงานเรื่องความรัก โชคดีเรื่องสุขภาพ ไม่มีอุปสรรคในชีวิต เป็นเศรษฐีทุกๆท่าน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุข มีความสมหวัง ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปในราศีถัดไปค่ะ ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ